สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
องค์เทพเสริมดวงวันนี้ผมจะมาพูดถึงกรรมฐานง่ายๆ
องค์เทพเสริมดวง
แล้วกว่าจะได้เรากว่าจะได้พบมาเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องง่าย การที่เราจะได้เจอพระพุทธเจ้าที่จะมาสอนนิพพานเราไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
อืม
เพราะอะไรเพราะเหตุเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยชอบบอกว่าเออกรรมฐานมันยาก
ใครเหรอ
คนมาแสดงความคิดเห็นเฉยๆเข้าใจ
หรือเหนื่อยและอะไร
อืม
ด้านลบอีกเหรอ
เออคือผมพูดเลยนะ คือบางทีบางเรื่องอ่ะ ถ้าเขาไม่เข้าใจอ่ะ เขาก็คงไม่มาฟังเราหรอก แต่สิ่งที่ผมสร้างเนี่ย ผมกำลังสอนอยู่เนี่ย มัน
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ
มันเป็นสิ่งที่ผมไปพบมา ก็ไปดูเหอะอาจารย์โอ้ไม่มีอะไรหรอก นะ เอ่อ นั่นแหละ ผมเอาผมพูดเลยนะ คนที่คิดไม่เหมือนผมมีอยู่เยอะ
นิ่งไหมเอกนิ่ง
เออ ไปไปไปแก้ข้างในนู่นเลย ไปแก้ในเครื่องใหญ่เลย นะ ผมพูดเลยนะ ว่าชีวิตอะตั้งแต่เกิดมาเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหมโลกเนี่ย มันมีคนหลายจำพวก มีทั้งจำพวกเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง มีทั้งจำพวกคิดลบกรรมฐาน มีบางคนก็ด่ากรรมฐานผมเลยไม่อยากให้ใครเข้าไปยุ่งกับห้องกรรมฐาน บางทีเนี่ยเขาไม่เข้าใจเนี่ย มันจะพาให้ให้ให้พากันไปลงนรกหมด นี่เรื่องจริงนะ พอพานให้พากันลงนรกหมดอะผมก็ไม่กล้าพูดเพราะอะไรรู้ไหมชวนเข้าไปแล้วไปปามาสวิชากรรมฐาน ผมก็ไม่รู้จะไปชวนเข้าไปทำไมก็งงเหมือนกันบอกเพื่อนบอกว่าทีหน้าทีหลังอย่าไปชวนมาอีกนะนี่เรื่องจริง เอาล่ะเดี๋ยวรัตนาบารมีพระก่อนเรามานั่งคุยกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
จะหาให้เจอได้ยังไง แก้ไงอ่ะ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมานทธานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผมอะเอากรรมฐานแบบง่ายๆมาสอนทุกคนในที่เนี้ยเพราะผมมุ่งหวังไม่อยากให้คนไปลงนรกกันเยอะ ถามว่าทำไมถึงมาสอนอะไรแบบนี้ คนน่ะเขาไม่เชื่อเราก็มีอยู่เยอะเขาเชื่อเราก็มีอยู่เยอะ ใครที่เชื่อผมก็ขอตามมานะตามผมมาฟังผมแล้วให้เข้าใจให้ตรงกันแล้วคุณลองฝึกดูแล้วถ้าคุณได้ผมถือว่าคุณมีบุญ ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าแล้วไปเพราะฉะนั้นน่ะกัลยาณมิตรย่อมสอนสิ่งดีๆให้กับกัลยาณมิตรครับไม่มีสอนสิ่งเลวนะมาครับ นี่คือพระพุทธรูปครับเป็นอารมณ์พุทธานุสติกรรมฐานนะพุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ที่ จับสามอย่างเป็นหลัก หนึ่ง ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าเป็นนะมะหายใจออกเป็นพะทะหรือจะหายใจเข้าเป็นพุทธหายใจออกเป็นโทสุดแล้วแต่วาสนาของผู้นั้น สอง นึกถึงพระรูปพระโฉมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระอริยสงฆ์ทั้งหลายนะ แต่มีตั้งแต่พระโสดาบันนะจนถึงสกิอนาคาสกิทาคามีอนาคามีและพระอรหันตผลนะ นะและสามนะเรามีกฎอยู่สี่อย่าง นะที่คนที่จะไปนิพพานจะรู้กันนั่นก็คือหนึ่ง เคารพพระรัตนตรัยทั้งต่อหน้าและลับหลังสองปฏิเสธการเกิดทุกชนิดสามรักพระนิพพานเป็นอารมณ์นะ สี่ นะคือคิดไว้เสมอๆนะคือเคารพพระรัตนตรัยเนี่ย แล้วก็รักพระนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ยแล้วก็ปฏิเสธการเกิดทุกชนิดนะ แล้วก็มีศีลอันบริสุทธิ์อยู่เป็นเสมอๆอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือ ต้องคิดไว้เสมอว่าเรามีความตายและเราต้องตายอยู่เสมอๆเมื่อเราตายตอนนี้เดี๋ยวนี้เราขอเข้าพระนิพพานในชาติปัจจุบันนะอันนี้คือคือหัวใจหลัก และ ต่อไปทำใจให้สบายๆนะ คิดว่าวันหนึ่งความตายของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเราเห็นหมดใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอา ลุงปู่ย่าตาทวดล้มตายแน่นอนเมื่อล้มตายแน่เราก็ย้อนกลับมาดูกายเราว่ากายเราเนี่ย เป็นกายเนื้อสดๆเราเกิดมาเสวยเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งสัตว์มนุษย์เป็นสัตว์ชั้นสูงประเภทหนึ่งแต่มนุษย์เนี่ยย่อมมีความตายเป็นที่สุด และเรามองย้อนกลับไปดูว่าในวัยที่เราเป็นเด็กเนี่ย เราเนี่ยเป็นเด็กนะเราก็มีมีมีความรู้สึกว่าตัวเราเนี่ย ไม่อยากเกิดโตเป็นผู้ใหญ่ แต่พอพอเราพอเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็ต้องมานั่งรับผิดชอบทุกสิ่ง พอโตแล้วเรามากลางคนแล้วเราก็เริ่มเป็นโรคภัยไข้เจ็บ พอเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บเสร็จเราก็เริ่มแก่พอเราแก่แล้วเราก็มีความตายตามเข้ามา เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะผมเคยได้ยินคำหนึ่งที่หมอจะถามถามใครรู้ไหม ถามถามพวกคนแก่ที่เขาลุกไม่ไหวแล้วอะบอกว่าจะตายที่บ้านหรือจะตายที่โรงพยาบาลก็คำถามเนี่ยนะจะอยู่ในใจทุกคนประจำอ่ะให้เลือกที่ตายว่าตายที่บ้านหรือตายที่โรงพยาบาลเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยคือทรงอารมณ์หมอครับ เราไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้แล้วใช่ไหมใช่ เราไม่สามารถที่จะกินยาให้อายุอ่อนอ่อนอ่อนเยาว์ได้อีกแล้วใช่ไหมใช่ แล้วเราจะได้อะไรไปจากพระพุทธเจ้ามั่งนะพุทโธปมาโนธัมโมปมาโนสังโฆปมาโนคิดย้อนให้ดีนะ เอ่อความเจ็บป่วยไข้ไม่สบายมันเข้ามาหาเรานะความรู้สึกว่าใกล้ตายมันเข้ามาหาเรานับวันเราจะจิตตกนะเราต้องสูญเสียทุกสิ่งไปนะของของรักของชอบใจทุกประเภท แม้กระทั่งร่างกายเราเองเคยเป็นเด็กนะเคยมีกำลังมากนะมันก็แก่ไปเรื่อยๆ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 วันเวลามันพาเราเดินไปเรื่อยๆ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 นะสู่ความแก่ความเจ็บความตายนะเมื่อตรงไปถึงตรงจุดนั้นแล้วเนี่ย ให้ให้มองให้มองตัวชีวิตเราว่าอนิจจังอนิจจา มนุษย์เราเกิดมาอยู่ไม่ถึงหนึ่งร้อยปีเราก็ต้องตายกันอีกแล้วนะพอตายกันอีกแล้วเราจะไปที่ไหนล่ะนะเราก็ต้องตั้งจิตนึกถึงอารมณ์พุทธานุสตินะหายใจเข้านะเป็นพุทธหายใจออกเป็นโธ นะภาพนะจับอารมณ์ปลายจมูก จับภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอารมณ์พุทธานุสติกรรมฐานกสิณจะเป็นสีอะไรก็ช่างเป็นกสิณกสิณประเภทใดประเภทหนึ่งสุดแล้วแต่กสิณจะเป็นแดงก็ได้เป็นทองก็ได้เป็นเพชรก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะแล้วเราก็จับภาพนั้นให้ให้ให้ตรงกับในใจเราตลอดเวลา เมื่อทรงอารมณ์แบบนี้ได้แล้วเราทำทั้งวันทำทุกวันทำอยู่ทุกวันแล้วพิจารณาร่างกายเรานะมันมีความแก่ความเจ็บไข้ไม่สบายป่วยไข้ความทุกข์ยากลำบากแทนแสนเข็ญความหิวความกระหายไหนจะโดนเข็มเจาะเพื่อฉีดยานะไหนจะโดนมีดฟันเพื่อที่จะแก้ไขกระดูกภายในนะทั้งกระดูกหักเอ่ยกระดูกแตกเอ่ยข้าข้อเข่าปวดเอ่ยต้องเปลี่ยนฟันฟันเพื่อเปลี่ยนข้อเข่าลองนึกให้ดีๆนะทุกสิ่งทุกอย่างนี้ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่เป็นจริงหมดไม่มีอะไรที่ไม่เป็นจริง แล้วถ้าเรายังอยู่อยู่แล้วเรามีอุบัติเหตุอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะตายคาที่เลยก็ได้ตายณบัดนั้นเดี๋ยวนั้นเรียกอารมณ์พระโสดาบันนะคือระลึกนึกถึงความตายตัดสังโยชน์คือตัดความเป็นสักกายทิฏฐิความเป็นตัวเป็นตนของเราแล้วความเป็นร่างกายของเราเพราะว่าร่างกายไม่มีในเราเราไม่มีในร่างกายลองนึกให้ดีๆนะ ความทุกข์ทั้งหลายมันเกิดขึ้นก็เพราะเรามีร่างกายนะมันมีความทุกข์ยากแสนเข็ญทุกอย่างก็เพราะร่างกายมันหิวมันกระหายมันต้องกินมันต้องมันต้องใช้แล้วถามว่า นะเราบอกให้มันไม่แก่ได้ไหมไม่ได้บอกให้มันไม่สบายได้ไหมเองเองไม่ต้องมีไข้ได้ไหมไม่ได้ ถ้าถ้าเราบอกมันได้มันก็คงมันก็คงเป็นของเราแต่นี่มันไม่ใช่ของเราเพราะอะไรเราบอกมันแล้วมันไม่ฟังเรานะ หิวไหมบอกว่าหิวไหมหิวนะกระหายไหมกระหายบอกว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแก่ไหมแก่มีโรคไหมมีถามว่ามีเพราะอะไรร่างกายเป็นรังของเชื้อโรคเอาพูดตรงๆเลยไม่มีโกหกกัน นะใครลองนึกให้ดีๆนะสัจธรรมความจริงคุณเคยปวดท้องไหมเอาแค่นี้แหละนะใครมั่งเคยไม่เคยเป็นหวัดเป็นทุกคนนะไอไอแล้วไออีกไอหูดับนะนี่เรื่องจริงเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก่อนที่เราจะตายเนี่ยก็ขอจำภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์พุทธานุสติกรรมฐานนะขอบารมีพระพุทธเจ้าที่ใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ขอเสด็จรับข้าพเจ้าไปอยู่ด้วยพระเจ้าค่ะในเมืองนิพพานนะอันนี้เรื่องจริงนะ อ่ะพูดให้คิดตามนะเอาแหละนะก็สอนแบบต้นๆให้ฟังเฉยๆนะเอาละไปแล้วนะครับนะ ติดต่อนะครับนะ ดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook ครับ โอ้ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวง เปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ รับครอบครู รับขันครู รับถอนขันครู รับสอนไพ่ยิปซี แจกใบเกียรติบัตร ขายไพ่ยิปซีพร้อมตำรา และขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับ วชิระแก้วจินดาครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ
ขอฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดสั่นกระดิ่งได้ที่ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ Official ค่ะ กราบขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ